ย้อนกลับไปว่าทำไมตอนนั้นถึงตั้งใจตั้งชื่อว่า Once a Life Trip เพราะว่ามันเป็นจุดที่เกิดจากว่าแบบเราอยากจัดทริปทริปหนึ่งให้กับตัวแทน Rosegold หรือ partner Rosegold ด้วยทริปที่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆอะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นหมายความว่าต้องไม่เคยเจอที่ไหน ต้องเป็นความจดจำที่ดีที่สุดของเขา ต้องเป็นความแตกต่างที่สุด มันก็เลยเกิดเป็นคำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตทริปของ Rosegold ค่ะ ที่เราไปฮ่องกงครั้งแรกเลย เชื่อไหมว่าหลายๆคนเนี่ยพอลงจากเครื่องบินใช่ไหมก็จะแบบนึกภาพว่าแบบเออรถบัสอยู่ที่ไหน ตอนนั้น Rosegold ก็เลยตั้งใจเซอร์ไพรส์แบบถึงที่เลย ด้วยการที่แบบเอาโรลส์รอยมารับ เราก็พา partner ไปนอนที่โรงแรมเพนนินซูล่าซึ่งเราก็ตั้งใจเลือกโรงแรมที่เป็นอันดับต้นของฮ่องกงเลย ซึ่งหลังจากที่เราเซอร์ไพรส์โรลส์รอยเสร็จแล้ว พอไปนอนโรงแรมเพนนินซูล่าเสร็จแล้ว ตอนนั้นที่ฮ่องกงเราจำได้ว่าเราก็พาทุกคนไปเซอร์ไพรส์ต่อที่โรงแรมดิสนีย์แลนด์ค่ะ ความฝันของหลาย ๆ คนคือการได้ไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เนาะในเวลาที่เราไปต่างประเทศ แต่ว่าอีกความฝันหนึ่งของหลาย ๆ คนเช่นกันคือการได้ใช้ชีวิตเหมือนเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอะอยู่ที่นู่นจริง ๆอะพอไปทริปต่อไปเนาะก็คือทริปญี่ปุ่น ซึ่งพอไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นรถลีมูซีน คือเหมือนกับอยากที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้เขารู้สึกใหม่ รู้สึกสนุกไปเรื่อยๆ นอกจากรถลีมูซีนแล้วก็คือโรงแรม โรงแรมของเราเนี่ยก็จะคงมาตรฐาน เจ็ด ดาวเสมอให้กับ partner Rosegold ในทุกๆประเทศเลยนะคะ ตอนนั้นเราก็ไปนอนกันที่ Ascott ค่ะ ซึ่งเราก็ตั้งใจเลือกโรงแรมที่แบบเป็นอันดับต้นๆของโตเกียวเหมือนกันในตอนนั้น อีกไฮไลท์หนึ่งของญี่ปุ่นเนาะก็คือเราก็พาทุกคนไปที่ภูเขาไฟฟูจิใช่ไหมคะ เป็นอีกทริปหนึ่งที่ทุกคนแบบประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็พอเราคิดทริปต่อไปใช่ไหมของญี่ปุ่น ตอนนั้นก็แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราพาทุกคนไปสุดแล้ว เราจะคิดอะไรอีกที่แบบทำให้ทุกคนรู้สึกแบบประทับใจ รู้สึกแบบตื่นเต้นไปกับเราอีกก็เลยเลือกประเทศดูไบ ซึ่งดูไบก็เหมือนเดิมนะคะคอนเซปต์เดิม รถที่มารับ partner ในวันที่ลงเครื่องเนี่ยก็คือเป็นลิมูซีนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย partner จับไต๋กันได้และสวยทุกคนเลย <laughs> แล้วก็ไปนอนจูเมร่านะคะ ซึ่งแบบเป็น top ของดูไบเลย นอกจากนั้นเราก็ยังพา partner ไปที่ทะเลทรายค่ะ หลายคนจะไปเที่ยวแค่ทะเลทรายแล้วก็แบบกลับใช่ไหมแต่อันนี้คือไปนอนกลางทะเลทรายเลย แล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตที่ทะเลทราย ไปนอนโรงแรม ห้า ดาวที่แบบว่ายน้ำอยู่สุดลูกหูลูกตาก็เป็นทะเลทรายหมดเลย ก็คือเป็นอีกหนึ่งทริปที่เราเชื่อว่า partner ทุกคนต้องประทับใจแน่นอนค่ะ หลังจากจบทริปดูไบก็คือคิดต่อและต้องไปไหนอีกนะคะ ก็พยายามคิดให้แบบว่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ partner ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทริปต่อไปก็คือทริปรัสเซียค่ะ เป็นทริปส่งท้ายเหตุการณ์ของโควิด สิบเก้า เลย ซึ่งทริปรัสเซียเนี่ยเป็นทริปที่สุดที่สุดแล้วตั้งแต่จัดทริปมา คือเหมือนเหมือนเรามีประสบการณ์การจัดทริปให้ partner มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้แหละว่าแบบทุกคนได้เห็นอะไรแล้วเขาชอบอะไร เขาตื่นเต้นกับอะไร แล้วก็จะยิ่งขยี้ <laughs> ยิ่งแบบพาทุกคนไปสัมผัสอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งถ้ารัสเซียเนี่ยเราพาทุกคนไปสามเมือง ไปที่แรกก่อนเลยก็คือไปลงมอสโกเนาะ มอสโกก็คือเป็นเมืองหลวงของรัสเซียนะคะ แล้วก็ พอไปลงมอสโกเสร็จปุ๊บก็พาไปต่อที่เอ่อเมอร์มันส์นะคะ ซึ่งเมอร์มันส์เนี่ยเป็นเมืองแห่งแสงเหนือ ไปทัวร์แสงเหนือไปล่าแสงเหนือ แล้วก็ไปอยู่กลางหิมะ และที่สำคัญก็คือไปนอนที่เป็น glass igloo ก็คือเซอร์ไพรส์ทุกคนมากๆนะคะ ก็คือเขาไปรู้ตอนที่อยู่ตรงหน้าเลย ตอนไปเห็นโรงแรมเลยนะคะ ว่าแบบเขาได้นอนโดมกระจก นอกเหนือจากพาทุกคนไป adventure ไปล่าแสงเหนือเสร็จปุ๊บก็พาทุกคนไปสุดขอบโลก คือเหมือนเราแบบพาทุกคนไปเหยียบอะไรบางอย่างที่มันเป็นตราประทับตัวเขาว่าเขาเคยได้ไปที่ไหนบ้าง เคยใช้ชีวิตแบบไหนบ้าง ซึ่งสุดขอบโลกก็คือแบบหมายความว่าอยู่ตรงนั้นอะสุดขอบนั้นก็คือมีแต่น้ำทะเลแล้ว แล้วก็เป็นสุดขอบโลกแล้ว ก็คือแบบเป็นอีกหนึ่งในในตำนานของโรสโกว่าโรสโกพา partner ไปเที่ยวสุดขอบโลกมาแล้ว แล้วหลังจากที่เราไป adventure เสร็จเราก็พาทุกคนไปต่ออีกเมืองที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็คือเท่ากับพาทุกคนเที่ยวครบทุกอย่างที่ต้องไปหมดเลย เอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่านะคะ ก็คือพอจบทริปรัสเซียก็ถือว่าเป็นทริปที่ทิ้งท้ายโควิดเลยค่ะ นี่ก็เลยเป็นทั้งหมดเนาะที่เราพาไปย้อนวันวานย้อนอดีตที่โรสโกเคยเกิดขึ้นเนาะเพราะว่า partner ใหม่ๆ หลายๆคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้ หรือกำลังรอที่จะได้ไปเที่ยวกับโรสโกเนี่ยก็อยากให้ทุกคนรู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่บ้านหลังนี้จริงๆ และกำลังตั้งใจลุยอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ ทริปต่อไปทริป USA ใช่ไหมคะ โอ้โห ให้แบบปล่อยนิดนึงใช่ไหม ก็เขาเรียกเป็นทริปล่าสุดของเราเลยนะคะ แล้วก็เป็นทริปที่ทุกคนกำลังตั้งใจทำกันอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะพิชิตเนาะ ตอนนี้ก็คือหลายคนติดทริปเยอะมากๆ แล้วก็หลักร้อยคนแล้วนะคะกำลังเครียดอยู่ว่าแบบคือการไปทริปของโรสโกเนี่ยวาวกับพี่หนึ่งต้องไปด้วยทุกทริป ก็ต้องวางแผนว่าแบบเราจะดูแล partner ยังไงให้ทั่วถึงเนาะ ซึ่งเออไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็คือที่ที่ไปอย่างแรกเลยนะคะ คือเราต้องเลือกที่มันเป็นแบบ the must must ไปคืออะไรต้องไปนะคะเราก็เลยเลือกและ list มาแล้วนะคะ ว่าจะพาทุกคนไปไหน เมืองที่เราจะพาทุกคนไปคือลอสแองเจลิสกับลาสเวกัสค่ะลอสแองเจลิสเนี่ยวาวเชื่อว่าแค่ได้ยินชื่ออะก็คือแบบเฮ้ยมันคือเมืองแทบจะเป็นเมืองหลักของ USA เนาะหนึ่งในเมืองหลักที่ทุกคนต้องไป พอไปลาสเวกัสก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเลย จะเป็นอีก feeling หนึ่งเลยนะ ไปลอสแองเจลิสคือทุกคนเหมือน feel แบบโอเคฉันไป แอล เอ ความเป็นฮอลลีวูดทุกคนก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองไปสัมผัสแล้วจริง ๆนะคะ แน่นอนนะคะเราจะพาทุกคนไปที่ดิสนีย์แลนด์ซึ่งดิสนีย์แลนด์ที่เราจะพาทุกคนไปนะคะเป็นดิสนีย์แลนด์แห่งแรกของโลก แน่นอนว่ามันจะต้องมีอะไรที่special กว่าที่อื่นๆ กว่าที่ทุกคนเคยไป แบบใครเคยไปแล้วอย่างแน่นอน และเราอ่ะไม่ได้พาทุกคนไปแค่ดิสนีย์แลนด์นะ รู้สึกไม่พอนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะไป Universal Studio ของที่อเมริกาด้วยที่ลอสแองเจลิสด้วยนะคะ เพราะว่าเขามี สองสวนสนุกเลย เราก็พาทุกคนนะคะไปทั้งสองที่เลยนะคะเหมือนที่เขาบอกว่า why we have to choose นะคะ when we can choose all นะคะ และสิ่งที่เราพา partner ไปกี่ทริปก็ตามนะคะ สิ่งที่ partner จะถามเสมอ เลยนะคะ คือน้องวาวคะ วันนี้เออมีไป outlet วันไหนคะ เราถึงได้รู้ว่า โอเค partner Rosegold ทุกคนเลยนะคะ ก็คือรักการช้อปปิ้งมาก ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พลาดไม่ได้นะคะของการไป USA หรือไปอเมริกา คือการได้ไป outlet ของอเมริกา และแน่นอนว่าการไป premium outlet ของอเมริกาเนี่ย คือ premium outlet ที่พรีเมียมที่สุดสมชื่อค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องเล่าของ Once a Life Trip ของ Rosegold หรือว่าทริปท่องเที่ยวของ Rosegold รู้สึกยังไงกันบ้างนะคะวาวขอบอกทุกคนเลยนะคะว่าที่ทุกคนฟังเมื่อกี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะตามสไตล์ Rosegold รักการเซอร์ไพรส์สุดๆ แล้วก็ ไม่ชอบบอกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ถ้าทุกคนรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้ว แล้วก็พลาดไม่ได้แล้ว ยังมีอีกมากมายที่ทุกคนพลาดไม่ได้ยิ่งกว่านะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่า Rosegold เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของการเที่ยวมากๆ ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตมากๆ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนไปใช้ชีวิตด้วยกัน แล้วพบกับ Once a Life Trip ที่ USA ค่ะ